ตอนที่สองร้อยสามสิบเก้า หลังจากหลงจิตกลับไปหนานหว่า คนที่เจิ้งชิงฮั่นพาไปจวนโหก็แยกย้ายกลับไปตามสถานที่ต่างๆ เหลือเพียงจินสิวไว้ปฏิบัติข้างกายเพียงคนเดียว ช่วงบ่าย เจิ้งชิงฮั่นกำลังคัดคัมภีร์อยู่ จินสิวก็เข้ามารายงาน คุณหนู อาจารย์ที่เชิญมาสอนหลักธรรมมาถึงแล้ว เจิ้งชิงฮั่นไม่ได้เงยหน้า พูดผ่านม่านผ้าด่วน เชิญท่านอาจารย์กลับไปเถอะ ปกติข้าไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ นอกม่านมีเสียงหนึ่งดังขึ้น ข้ารู้ว่าปกติเจ้าไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ เสียงนี้คุ้นหูเป็นอย่างมาก เจิ้งชิงฮั่นจึงรีบแหวกผ้าม่านเดินออกมา พี่เผย ที่แท้อาจารย์ที่เชิญมาสอนหลักธรรมก็คือท่าน เช่นนั้นข้าก็คงต้องฟังสักรอบ ชายคาสีส้มแดง กระเบื้องสีเขียวตะไคร่ตัดกับพื้นฟ้าเงียบสงัด บุรุษในชุดขาวสีครามเข้ม ยืนอยู่ระหว่างฟ้าดิน เมื่อมีสีเหลืองของต้นลี่ และสีเขียวของต้นสน ประดับประดาด้วยแล้ว ทิวทัศน์ก็ยิ่งงามตาตึงนัก ดวงตาเย็นชาของซงจื่อเผย สะท้อนเงาร่างของนาง ความทรงจำคล้ายทับซ้อนกลับมาอีกครั้ง คล้ายย้อนไปในวันที่สงบเยือกเย็นในวันนั้น นางนั่งยองๆอยู่ใต้ต้นไหว ที่ผลิดอกสีขาวสะอาด ก้มหน้าถือกิ่งไม้เล็กๆ แหย่แมวอ้วนจอมขี้เกียจตัวหนึ่งอยู่ มุมปากประดับรอยยิ้มบางๆ ในวันนั้นบุรุษที่จะแต่งกับนางได้หนีไป จวนอัครเสนาบดีกลายเป็นตัวตลก ชื่อเสียงของนางถูกทำลายย่อยยับ หากเป็นผู้อื่น ไม่ร่ำร้องอยากฆ่าตัวตาย ก็ต้องร้องห่มร้องไห้อาละวาดยกหนึ่ง แต่นางกลับทำตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิง ยังจะอารมณ์ดีนั่งเล่นกับแมวอีก สงบนิ่งเยือกเย็นจนเขาตะลึงงัน แต่ยามนี้แม้จะมิใช่วันเดียวกัน แต่สถานการณ์กลับเหมือนกัน สามีของนางเขียนหนังสือหย่า ทิ้งนางไว้ที่เมืองหลวงเพียงคนเดียว คนทั้งเมืองหลวงต่างรู้ว่านางกลายเป็นผู้หญิงที่ถูกสามีทิ้ง แต่นางก็ยังสงบนิ่งดังเดิม นางมักจะทำให้ผู้คนคาดไม่ถึงเสมอ ทำให้คนอดที่จะสนใจไม่ได้ ดวงตาเย็นชาของซงจือเผยมีแววอบอุ่น ได้ยินว่าทุกวันตอนบ่ายเจ้าจะคัดลอกพระสูตรหลายจบ หลังเที่ยงคืนก็นำไปเผาใต้ต้นอู่ถงหรือ ไหนเลยจะเป็นพระสูตร กล่าวกันว่าบทแผ่เมตตาสามารถทำให้ผู้ตายหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานในอบายภูมิทั้งสามได้ ถึงแม้ข้าจะไม่เชื่อ แต่ตอนมีชีวิตอยู่ ท่านแม่เชื่อเรื่องนี้ ก็เลยแผ่กุศลให้ตามที่นางต้องการ ซงจือเผยรู้ว่าท่านแม่ที่นางกล่าวถึงคือเจียงเลี่ยน ก็ยิ้มน้อยๆ เจ้าคัดทุกวัน เผาทุกวัน ไม่คล้ายว่าจะไม่เชื่อเลย เจิ้งชิงฮั่นไม่แยแส ถือว่าข้าเชื่อก็ได้ ซงจือเผยอดไม่ได้ที่จะกล่าว เจ้ายังมีนิสัยเหมือนเดิม เมื่อคนทั้งสองนั่งลง จินสิวรินน้ำชาให้ ซงจือเผยจิบไปคำหนึ่ง ก็เปลี่ยนหัวข้อสนทนา พรุ่งนี้เจิ้งโปซุยและเจิ้งเทาก็จะถูกประหารชีวิตแล้ว เจิ้งชิงฮั่นร้องอ้อ มองใบชาเขียวที่ลอยในถ้วยชา ตามหลักการปกครอง โจรถ่อยของแผ่นดินไม่อาจไม่กำจัดได้ ความหมายในคำพูดไม่ต้องบอกก็ทราบได้ ซงจือเผยได้เตรียมใจไว้ ก็ยังคิดไม่ถึงว่า นางจะกล่าวได้อย่างผ่อนคลายถึงเพียงนี้ เจิ้งชิงฮั่นย่อมไม่สนใจความคิดของเขา ตอนจวนสกุลเจิ้งเกิดเรื่องได้พัวพันวงศ์ตระกูลไปถึงเก้าชั่วโคตร ท่านป้าถูกลดฐานะไปเป็นบ่าวที่ตรอกอันซิว ข้าให้คนไปร้องขอตรอกอันซิว ไม่ให้คนในจวนสร้างความลำบากให้ท่านป้า ซงจือเผยน้ำเสียงจริงใจ เจ้าของตรอกอันซิวบอกกับข้า ท่านป้าได้รับการดูแลจากเจ้า เพียงแต่เจ้าช่วยเหลือท่านป้าทุกเรื่อง ทั้งไม่บอกความจริงต่อท่านป้า นับว่าใจกว้างอย่างยิ่ง ท่านป้าเห็นท่านเป็นแก้วตาดวงใจ ตอนนั้นหวังชงทำลายงานแต่งงานเพราะข้า ท่านป้าเคียดแค้นหวังชง ทั้งยังโทษข้าไปด้วย เกรงว่าคงเห็นข้าเป็นสาวงามนำภัยไปเรียบร้อยแล้ว ถ้ารู้ว่าข้าคอยช่วยเหลือ ท่านป้าก็ไม่แน่ว่าจะรับน้ำใจ ยังคงไม่รู้จะดีกว่า กระดาษแผ่นหนึ่งถูกพับลงไปแล้ว จะลูบให้เรียบเท่าไหร่ก็ยังมีรอยอยู่ดี เวลาผ่านไป ท่านป้าก็จะเข้าใจในน้ำใจของเจ้าเอง ข้าไปชายแดนก็ได้รับการดูแลจากเจ้า คนจำนวนมากสิ้นใจตายระหว่างทาง เพราะไม่อาจทนรับการปฏิบัติอย่างโหดร้าย และการทรมานจากทหารที่คุมนักโทษได้ ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าช่วยจัดการให้ข้า ข้าก็คงไม่มีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ บนโลกนี้มีคนปักลายดอกไว้บนผ้าด่วนนั้นมีมาก แต่ส่งถ่านกลางหิมะกลับมีน้อยยิ่ง ข้าไปชายแดน ผู้อื่นต่างหลีกเลี่ยงจะคบค้า มีเพียงเจ้าที่ช่วยเหลือเต็มที่ ไมตรีนี้ข้าจดจำใส่ใจตลอดมา เป็นเรื่องที่ข้าสมควรกระทำ ไม่ทราบว่าโรคปวดเอวเรื้อรังของท่านป้าหายดีหรือยัง หลายวันก่อนโรคกำเริบขึ้นมาตอนไปอารามชี หมดสติไประหว่างทางไปอารามเซินเหลียน โชคดีคนใจดีคนหนึ่งช่วยไว้ ตอนนี้ท่านป้าสนิทสนมกับแม่นางที่ช่วยท่านไว้มาก ทุกวันมีคนคอยพูดคุยด้วย อารมณ์ดียิ่งนัก เจิ้งชิงฮั่นเคยสังเกตที่เอวของซ่งซื่อ เข้าตำราที่ว่า ไขกระดูกปูดออกมาครึ่งหนึ่ง ถ้าเจ็บก็ต้องเจ็บไม่น้อยแน่ แต่เจ็บจนเป็นลมนั้นออกจะเกินเหตุไปบ้าง รักษาโรคมาหลายปี เห็นคนหมดสติเพราะชนเสา เส้นโลหิตแตกหรือเสียเลือดไปมาก แต่ก็ไม่เคยเห็นคนที่เจ็บเอวจนเป็นลมมาก่อน นอกจากเอวหักแล้ว ปกติคนย่อมไม่มีทางหมดสติไป สาเหตุที่ท่านป้าเป็นลมไม่ใช่เอวเจ็บแน่นอน แต่สาเหตุคืออะไรนั้น เจิ้งชิงฮั่นไม่คิดจะไปสืบหา ท่านป้าไม่ยินดีต้อนรับนาง นางย่อมไม่วิ่งไปหาเรื่องถึงที่ ซ่งจือเผยหยิบถ้วยชามารินชาให้เจิ้งชิงฮั่นและตนเอง ข้าท่องพระสูตรให้เจ้าฟัง เจิ้งชิงฮั่นมองเขาอย่างประหลาดใจ ซ่งจือเผยพลิกตำรา ทำเป็นมองไม่เห็นสีหน้าของนาง เลือกเอาสัทธรรมปุณริกสูตรขึ้นมาอ่าน เป็นคนที่ฉลาดนัก พระสูตรที่เลือกมานี้มีความหมายยาวกำลังพอดี หลักธรรมชัดเจนเข้าใจง่าย ทั้งเป็นส่วนที่สาระดีมาก เจิ้งชิงฮั่นเป็นคนไม่มีความอดทนฟังพระสูตร ฝืนนั่งพยายามฟังอยู่หลายชั่วยาม ในคฤหาสน์ช่างซี บุรุษผู้นั้นอธิบายพระสูตรอย่างสบายอารมณ์ ด้านข้างเป็นสตรีที่ขมวดคิ้วมุ่งด้วยท่าทางขุ่นคิด ท้องฟ้าเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เป็นช่วงที่ดวงตะวันตกดินพอดี ดวงตะวันค่อยๆหายลับไปหลังหมู่เมฆบาง เมฆสีท้อแดงขับใบหน้าของเจิ้งชิงฮั่นให้ดูงดงาม ซงจือเผยอ่านจบ ก็วางพระสูตรลงเบื้องหน้านาง อธิบายให้ฟังทีละบรรทัด อากาศมีกลิ่นอายอบอุ่นบางๆขึ้นชั้นหนึ่ง ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าใด เจิ้งชิงฮั่นเงยหน้าขึ้น พระสูตรลึกซึ้งนัก เกรงแต่ว่ามารในใจข้ามีมาก ยากจะเข้าใจหลักธรรมได้ ซงจือเผยผงกศีรษะ พระสูตรอธิบายเรื่องการบำเพ็ญภาวนาเจริญสติ คิดอยากจะเข้าใจก็ต้องขวนขวายศึกษา พรุ่งนี้ข้าจะมาอ่านพระสูตรให้เจ้าฟังใหม่ เจิ้งชิงฮั่นไม่สนพระสูตรเลย จึงรีบหาข้ออ้าง ท่านมีธุระยุ่งวุ่นวาย ยังคงแล้วไปเถอะ กรมอาญาจะต้องมีเรื่องมากมายให้ท่านจัดการแน่ ซงจือเผยตอบ พรุ่งนี้เป็นวันพักราชการของข้า เจิ้งชิงฮั่นพลันตีบตันในคอ ตรึกตรองครู่หนึ่ง งานในกรมอาญาเหน็ดเหนื่อยยิ่ง ยากจะได้พักผ่อนสักครั้ง ท่านยังคงอยู่พักผ่อนในจวนเถอะ ที่จริงข้าไม่ค่อยสนใจพระสูตรเท่าใด ซงจือเผยปิดพระสูตร น้ำเสียงราบเรียบ ที่จริงข้าก็รู้สึกเฉยๆกับพระสูตร เจิ้งชิงฮั่นอึ้งไป เงยหน้ามองเขา ซงจือเผยไม่หลบสายตา มองนาง เจ้ากับข้ากราบไหว้ฟ้าดินกันไปสองครั้ง ขาดเพียงการคำนับครั้งสุดท้ายก็จะเป็นสามีภรรยากัน ข้ามักจะคิดเสมอว่า ถ้าคำนับครั้งสุดท้ายสำเร็จ เจ้ากับข้าจะเป็นเช่นไร เมื่อได้ฟัง เจิ้งชิงฮั่นพลันตื่นตะลึง นางเดาได้แต่แรกแล้วว่าซงจือเผยเป็นคนคำนึงถึงธรรมเนียมที่สุด ต่อให้เหลียนจิ้นเชิญมา เขามาอธิบายพระสูตร ถ้าเขาไม่มีใจ ไหนเลยจะยอมมาคฤหาสน์ช่างซี ประโยคเดียวของเขาเสมือนโยนก้อนหินลงไปในสระน้ำที่นิ่งสงบ ตอนที่สองร้อยสี่สิบ เจิ้งชิงฮั่นแทบไม่ได้นอนทั้งคืน รุ่งเช้าตื่นขึ้นมา บนโต๊ะก็ยังมีพระสูตรวางไว้กระจัดกระจาย สายลมพัดเข้ามา พระสูตรปลิวไปตามแรงลม โต๊ะที่ว่างเปล่าคล้ายยังมีบุรุษชุดสีครามเข้มคนหนึ่งนั่งอยู่ จ้องนางตาไม่กระพริบ เจ้ากับข้ากราบไหว้ฟ้าดินกันไปสองครั้ง ขาดเพียงการคำนับครั้งสุดท้ายก็จะเป็นสามีภรรยากัน ข้ามักจะคิดเสมอว่า ถ้าคำนับครั้งสุดท้ายสำเร็จ เจ้ากับข้าจะเป็นเช่นไร จะเป็นเช่นไรน่ะหรือ นางยกมือเท้าคางครุ่นคิด ถ้าตอนนั้นได้คำนับครั้งสุดท้ายเสร็จสิ้น เขากับนางก็คงอยู่ในคฤหาสน์แห่งนี้ มองสายลมชมเมฆลอยล่อง ทั้งวันท่องตำราฝนหมึก ร่ายกลอนชมบุปผาเคียงข้างกันเท่านั้น ตอนอยู่ติ้งโจว หูหยินที่นางชื่นชมคนหนึ่ง มีเรือนนอกเมืองที่รายล้อมไปด้วยสวนผักและไม้ผล ปลูกพืชผักเก็บผลไม้มากพอเพียงเลี้ยงชีพคนสองคน ใช้ชีวิตอยู่กับสามีภรรยาอย่างเรียบง่าย มีชีวิตอย่างอิสระสุขสบาย นางในวัยแรกรุ่นนั้น ชื่นชมความฝันเรียบง่ายเช่นนี้ยิ่งนัก ถ้าตอนนั้นได้พบกับซงจือเผย ย่อมต้องดีมากแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าผู้อื่นรู้สึกเช่นนางหรือไม่ เมื่อก่อนรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งเหล่านี้ก็ค่อยๆจางหายไปตามกระแสของกาลเวลา แม้ว่าจะรู้สึกว่าดี แต่นั่นก็เป็นเรื่องของเมื่อก่อน เรื่องราวผ่านไป สถานการณ์ก็เปลี่ยนไป ต่อให้นางคิดแสวงหาความเรียบง่าย ก็ได้สูญเสียหัวใจดวงเดิมไปแล้ว ขณะกำลังขรุ่นคิดอยู่นั้น เสียงของจิวสิวก็ดังขึ้น คุณหนู มีคนมาหาท่าน หรือว่าซงจือเผยจะมาอธิบายพระสูตรแต่เช้า เจิ้งชิงฮั่นเลิกคิ้ว ใต้เท้าซ่งหรือ เป็นแม่ชีเนียงฉือจากอารามเชิ่งเหลียนเจ้าค่ะ เจิ้งชิงฮั่นไม่รู้จักแม่ชีจากอารามไหนสักคน หรือว่าท่านลุงจะให้แม่ชีมาเทศนาพระสูตรแทน จิ้นสิวเกริ่นให้ทราบ เป็นไปลี่จือที่เคยอยู่เรือนฝั่งตะวันตก ไปลี่จือที่เคยอยู่เรือนฝั่งตะวันตก สตรีที่กรีดข้อมือปล่อยให้เลือดไหล เพื่อหวังจะได้ไปจากจวนโหหรือ ใช่แล้ว ตอนนั้นนางคล้ายเอ่ยกับไปลี่จือว่าอารามแม่ชีเป็นสถานที่ที่ดี องค์หญิงก็ยังอยู่ที่อารามแม่ชี ถ้าเจ้าสามารถไปได้ก็นับว่ามีวาสนากับพระศาสนา คำพูดนี้ตอนนี้นับว่าถูกครึ่งหนึ่ง ผิดครึ่งหนึ่ง จากองค์หญิงกลายเป็นนักโทษ แต่ไปลี่จือกลับมีวาสนากับพระศาสนา มีโชคที่ไม่เลว นางบุ้ยใบ้ให้จินสิวพาไปลี่จือเข้ามาในห้อง เกือบลืมไปว่า ตอนนี้ไม่มีไปลี่จืออีกต่อไป มีเพียงแม่ชีเนียนฉือเท่านั้น ม่านถูกแหวกออก แม่ชีเนียนฉือเดินเข้ามาในห้อง เจิ้งชิงฮั่นพิศมองแม่ชีเนียนฉือ เห็นนางสวมหมวกสีคราม แต่งกายด้วยชุดสีขาวแขนเสื้อหลวมกว้างสบายๆ ท่าทางสุขุมกว่าแต่ก่อนมาก นางยืดตัวถาม แม่ชีเหนียนฉือมาหาข้า มีธุระอันใดหรือ ประการแรกมาเพื่อขอบคุณบุญคุณที่หูหยินส่งเสริมในตอนนั้น ประการที่สอง พุทธธรรมดลบันดาลใจให้มา มอบสูรางคมสูตรให้หูหยิน ใช้ปกป้องคุ้มครองตนเอง ที่แท้ก็มีเจตนาดีนี่เอง ขอบคุณแม่ชีเหนียนฉือที่จดจำใส่ใจ ยังอุตส่าห์มาส่งสูรางคมสูตรถึงจวน ข้าซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง สูรางคมสูตรสามารถป้องกันเพศภัย ขจัดอุปสรรค หากสวดเป็นประจำจะเกิดความเป็นสิริมงคลใหญ่หลวง ทิ้งสิ่งเก่ารับสิ่งใหม่เข้ามา เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี ทิ้งสิ่งใดที่เรียกว่าเก่า รับสิ่งใดที่เรียกว่าใหม่ ทุกคนต่างล่วงรู้ไปทั่ว ว่าหลงจิ่นทิ้งหนังสือหย่าให้นาง กระทั่งแม่ชีเหนียนฉือที่ไม่สนใจเรื่องทางโลก ยังอุตส่าห์เดินทางมาจากอารามเชิ่งเหลียน มอบสูราคมสูตรให้นาง ทิ้งสิ่งเก่ารับสิ่งใหม่เข้ามา เจิ้งชิงฮั่นหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออก แม่ชีเหนียนฉือมีใจแล้ว แม่ชีเหนียนฉือส่งบทสวดมนต์ให้ ตอนนั้นหูหยินช่วยเหลือข้า ตัวข้าเคยกล่าวว่าบุญคุณใหญ่หลวงของหูหยิน วันหน้าจะต้องตอบแทน ผู้ออกบวชไม่มุสา ทุกคำที่กล่าวล้วนเป็นความจริง เจิ้งชิงฮั่นเดิมอยากบอกว่า ตอนนั้นนางยังบอกว่าเจ้าไปเป็นแม่ชี ต้องกินเจสวดมนต์ ลำบากยิ่งนัก ไม่ได้รับความสุขสบายอันใด ไม่จำเป็นต้องตอบแทนด้วย แต่เมื่อรับบทสวดที่มีกลิ่นอ่อนๆมา ก็กล้ำกลืนคำพูดลงคอไปเสีย รูปบทสวดมนต์ ช่วงที่ข้ากำลังฟังธรรมอยู่ วันหน้าจำต้องขอให้แม่ชีช่วยชี้แนะ จินซิ่วกำลังรินชา นางมองเจิ้งชิงฮั่นอย่างประหลาดใจ ลอบคิดว่าที่คุณหนูกล่าวก็คงเป็นคำพูดตามมารยาทเท่านั้น คุณหนูไม่สนใจพระสูตรเลยสักนิด จะไปอารามเชิ่งเหลียนขอคำชี้แนะเรื่องธรรมได้อย่างไร อาจารย์ของข้าแม่ชีเหนียนชิง เข้าอารามก่อนตัวข้า รู้หลักธรรมลึกซึ้งกว่า ถ้าหูหยินว่างไปเยือน ตัวข้าจะต้องพาหูหยินไปพบแน่ เจิ้งชิงฮั่นกล่าวรับ ดี ตัวข้าจะรอท่านอยู่ที่อารามเชิ่งเหลียน วันนี้ขออำลาไปก่อน ไม่รบกวนหูหยิน ก่อนแม่ชีเหนียนฉือจะจากไป ข้ามีเรื่องหนึ่งอยากถามท่าน เจิ้งชิงฮั่นนึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ ซ่งหูหยิน ท่านป้าของใต้เท้าซ่ง รองเจ้ากรมอาญาไปอารามชีบ่อยๆใช่หรือไม่ ซ่งซื่อมาอารามชีบ่อยจริงๆ เจิ้งชิงฮั่นได้ยิน ก็ถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ได้ยินว่าเมื่อหลายวันก่อนตอนนางไปอารามชี โรคปวดเอวเรื้อรังกำเริบขึ้นมา พอดีจนหมดสติไประหว่างทาง โชคดีได้คนใจดีคนหนึ่งช่วยไว้ แม่ชีเนียนฉือได้ยินเรื่องนี้บ้างหรือไม่ มีเรื่องเช่นนี้จริง เพราะอยู่ห่างจากอารามชีไม่ไกล รถม้าจึงพาคนเข้ามาส่งในอาราม เจิ้งชิงฮั่นนั่งตัวตรง ตั้งท่าเค้นถามให้ถึงที่สุด ตอนที่นางถูกส่งเข้ามา ข้ากับอาจารย์แม่ชีเหนียนชิงได้ช่วยกันดูแลนาง ข้าสังเกตดูจนทั่ว ก็พบว่าหลังคอของซ่งหูหยินมีรอยเข็มแทงอยู่รอยหนึ่ง ตามความเห็นของข้า ไม่ใช่โรคเจ็บเอวกำเริบจนหมดสติ แต่เป็นเพราะถูกบางคนปักเข็มใส่ เป็นไปได้มากที่คนมีน้ำใจช่วยเหลือนาง และคนลงมือจะเป็นคนเดียวกัน ข้าสังเกตกิริยาท่าทางแล้วดูเสแสร้งอยู่บ้าง เจิ้งชิงฮั่นเข้าใจดี ตอนอยู่จูนโหข้าประเมินแม่ชีเหนียนฉือต่ำไป แม่ชีเหนียนฉือช่างสังเกตและเป็นวิชาแพทย์ ก่อนหน้านี้ข้ากลับมองไม่ออก แม่ชีเหนียนฉืออ้ำอึ้งไป เจิ้งชิงฮั่นยิ้มยิ้มลุกขึ้น ข้าจะเดินไปส่งแม่ชีเหนียนฉือ แม่ชีเหนียนฉือไม่ได้ปฏิเสธให้เจิ้งชิงฮั่นมาส่งถึงรถม้า คนทั้งสองเหลือบมองกันแวบหนึ่ง ก็กล่าวอำลา เจิ้งชิงฮั่นกลับห้อง จินสิวก็เดินเข้ามาถาม คุณหนูรู้ได้อย่างไร ว่าแม่ชีเหนียนฉือช่างสังเกตและเป็นวิชาแพทย์ เจิ้งชิงฮั่นกล่าวอย่างสมเหตุสมผล รอยแผลที่ถูกเข็มแทง คนทั่วไปต่อให้ช่างสังเกตแค่ไหนก็มองไม่เห็นหรอก แม่ชีเหนียนฉือไม่เพียงสังเกตเห็น ยังรู้ว่าตำแหน่งของเข็มเล่มนี้ทำให้คนสลบได้ ย่อมต้องเป็นคนที่รู้วิชาแพทย์ ทั้งคิดถึงการกระทำของแม่ชีเหนียนฉือ ตอนอยู่เรือนฝั่งตะวันตก กรีดข้อมือตนเองรอยแล้วรอยเล่า ปล่อยเลือดออกมาแต่ก็ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต ย่อมต้องคิดคำนวณไว้ได้อย่างแม่นยำ ไม่มีทางที่จะไม่รู้วิชาแพทย์เลยสักนิด เจิ้งชิงฮั่นกล่าวได้อย่างมีเหตุผล จินสิวเหงื่อไหลเย็นซึม คนในเรือนฝั่งตะวันตก แต่ละคนไม่ใช่ตะเกียงขาดน้ำมันจริงๆ จริงอยู่ที่แต่ละคนไม่ใช่ตะเกียงขาดน้ำมัน ดูสิว่าตะเกียงเหล่านี้ถูกถืออยู่ในมือผู้ใด เจิ้งชิงฮั่นเดินไปปิดพระสูตรที่วางอยู่บนโต๊ะ น้ำเสียงอับจน พระสูตรไหนเลยจะช่วยคลายเบื่อเหมือนหนังสือนิยายได้ บนโลกนี้มีคนชอบพระสูตรและก็มีคนชอบหนังสือนิยาย เสียงสดใสกังวานหนึ่งตอบรับมาแต่ไกล ถูกต้องถูกต้อง มิสู้พวกเราไปเดินเที่ยวกัน ซื้อหนังสือนิยายสองสามเล่มมาอ่านคลายเบื่อ เจิ้งชิงฮั่นหันไปมอง เห็นจิงอิ๋วเดินเข้ามาอย่างร่าเริง ก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ คุณหนูใหญ่สกุลเจิง เหตุใดเจ้าจึงมาเยือนอีกแล้ว เจิงอิ๋วยิ้มแย้มสดใสดุจบุปผา ข้าอยู่เป็นเพื่อนท่านคลายความกัดกลุ้ม เจิ้งชิงฮั่นนวดขมับ ข้าไม่ได้กัดกลุ้ม ไม่ต้องมาช่วยคลายหรอก วันนี้พ่อกับน้องชายของท่านจะถูกประหารที่ประตูอู่เหมิน ท่านจะต้องกัดกลุ้มอย่างแน่นอน อย่าเสแสร้งไปเลย ข้ารู้ดีหรอกนะ เจิงอิ๋วกระโดดมาเอ่ยต่อหน้าเจิ้งชิงฮั่น อย่าฝืนต่อไปเลย อยากร้องไห้ก็ร้องออกมาให้เต็มที่ อดกลั้นไว้ก็ล้างแต่จะเป็นทุกข์ ข้ารู้ ข้ารู้ ข้ารู้ดีทั้งหมด เจิ้งชิงฮั่นถอนหายใจหนักหน่วง ผ่านไปครึ่งค่อนวันจึงค่อยเอ่ย ช่างเถอะ เจ้าอย่าปลอบโยนข้าต่อเลย พวกเราออกไปซื้อหนังสือนิยายคลายเบื่อกันดีกว่า
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ